มีใครเคยลองใช้ปรอทวัดไข้อันนี้บ้าง รู้สึกประทับใจมาก ปลายแท่งวัดนิ่ม โค้งงอได้ ทำให้เราไม่เจ็บบริเวณที่สอดวัด และยังเหมาะสำหรับเด็กด้วย เพราะเด็กจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งขณะวัดไข้ ตัวนี้วัดค่าได้ใน เก้า วินาที หน้าจอเป็น แอล ซี ดี ใหญ่ ตัวเลขคมชัด ไฟหน้าจอเปลี่ยนตามอุณหภูมิ สีเขียวคืออุณหภูมิปกติ สีฟ้าคือไข้ต่ำๆ และสีส้มคือมีไข้สูง ความคลาดเคลื่อนของตัวนี้คือบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง องศา กับสเปคนี้ค่าที่ได้คือแม่นยำมาก หลังใช้งานเขายังมีกล่องสวยๆ แบบมินิมอลให้เก็บอย่างดีเลย ใครที่กำลังหาปรอทวัดไข้ดีๆ ที่ไว้ใจได้ใช้ แนะนำตัวนี้เลย บางครั้งอะไรที่มันถูกเกิน มันจะตามมาด้วยการใช้งานที่จำกัดและเสียง่าย ส่วนตัวเรานะ สำหรับเครื่องมือเกี่ยวกับสุขภาพแล้ว ตัวนี้ไม่แพงเลย สองใบแดงนิดๆ ไม่ต้องคิดมาก เพราะสุขภาพเรากับคนที่เรารักมันเทียบกันไม่ได้ มันมากกว่านั้นเยอะ